สวัสดีค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งกินอาหารเสร็จมานอนแต่งตัวค่ะ แต่งตัวสวยค่ะ ไม่นั่งแต่งตัวเหรอลูก นอนแต่งตัวเลยอ๋อสวยแล้วสวยแล้วลูกสวยแล้วนะ นอนพักผ่อนซะ มีแต่ปัญหา มีแต่เรื่อง เมื่อวานนี้ก็ไปคาบน้องนกเขามาค่ะ พ่อเขาก็แย่งไปปล่อยค่ะ นกเขาหางหลุดลุ่ยหมดเลย ไม่เหลือเลยหางอ่ะ แต่น้องก็บินได้อยู่ค่ะ เนาะจิ้งจกจิ้งเหลนจิ้งกาก็ไม่เหลือค่ะ ขนขึ้นมาบนบ้านค่ะ นะคะ แต่ละอย่างเนาะยายพริ้ง เป็นยังไงลูก พ่อจะอาบน้ำให้ ตั้งแต่9 โมงเช้ามันเป็นยังไงยายพริ้งโวยวายค่ะ ไม่ยอมอาบน้ำโอ้อาบน้ำอาทิตย์ละครั้งก็ไม่อยากอาบ อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่อาบ อาทิตย์นี้ก็ไม่อาบ เล็บก็หวงเนี่ยจะตัดเล็บให้ลูกก็จะกัดพ่อกัดแม่มันเป็นยังไง เอาแต่ใจใช้แต่อารมณ์เนี่ยน้องพริ้งเนี่ยโอ้ยก็เลยปล่อยเขา เห็นรอยน้ำตาเขาไหมคะ เขาจะร้องไห้ น้ำตาไหลพ่อเขาเลยปล่อยมาเนี่ย ไม่อาบให้นี่2 อาทิตย์แล้วเนี่ย7 วันอาบน้ำหนเดียวเนี่ย สาวๆก็ไม่แลเลี้ยวอาบน้ำหนเดียวอยู่ได้7 วันนี่2 อาทิตย์แล้วนะจ๊ะยายพริ้งไม่อาบน้ำค่ะคือนอนน่ารักแท้ลูกคือนอนน่ารักแท้ยิงจ้าจะ3 อาทิตย์จะอาบไหมเนาะ3 อาทิตย์เนี่ยอาทิตย์ที่3เนี่ยจะอาบไหมเนาะแต่มีกระดาษทิชชู่เปียกเช็ดตัวให้เขาค่ะ เพราะเขานอนกับคนเนาะเขานอนกับพ่อเขาขี้หวงก็ปานนั้นหวงอยู่หวงกินก็ปานนั้นไม่อยากแบ่งใครเอ้ยเนาะเอาย้ายที่เหรอลูกย้ายที่แล้วแม่กวนใช่ไหมลูกย้ายที่แล้วแม่กวนอิงค่ะอิงก็เลยย้ายที่เนาะลูกเนาะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีนะคะแต่งตัวต่อแล้วตอนน้องอุ๋งอิงนี่